สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุกันค่ะรอบนี้จะมีทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ เป็นของที่ปอยสั่งซื้อในวันที่ 9 เดือน 9 ค่ะ ทั้งหมดนี้ราคา 1 บาททุกชิ้นเลยนะคะ จะมี 3 ชิ้นเป็นของ flash sale 1 บาท แล้วก็อีก 2 ชิ้นเป็นของ Super 1 บาทค่ะ มาดูกันเลยนะคะ เริ่มที่ชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นลูกอม Fisherman's Friend ค่ะ ราคาห่อละ 1 บาทนะคะ เป็นแบบสุ่มรสค่ะ ปอยได้มาเป็นรสเชอร์รี่ blackcurrant แล้วก็ citrus นะคะ ราคาห่อละ 1 บาทถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ อันนี้ปอยชอบอมอยู่แล้วนะคะ อันนี้ช่วยให้ชุ่มคอได้ดีมากๆเลยค่ะ ถัดมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นของ flash sale 1 บาทเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นเคสโทรศัพท์นะคะ เป็นเคสของ iPhone XR ค่ะ ลายน่ารักมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นลายน้องหมีแล้วก็น้องกระต่ายนะคะ เดี๋ยวปอยจะทดลองใส่กับโทรศัพท์ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ใส่แล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ดูน่ารักมากๆเลยค่ะ คุ้มราคามากๆเลยนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นของ flash sale 1 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นที่ใส่ป้ายภาษีสำหรับติดรถยนต์นะคะปอยเลือกมาเป็นลายมาเวลค่ะ นี่ค่ะ ดูคุ้มน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นจุ๊บติด4อันค่ะ แล้วก็ใส่ป้ายภาษีเข้าไปที่ด้านในนะคะ อันนี้เป็นของลิขสิทธิ์แท้ด้วยค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่เหลืออีก2ชิ้นจะเป็นของ Super 1 บาทค่ะ เริ่มที่ชิ้นนี้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องตีไข่แล้วก็เครื่องผสมอาหารไฟฟ้านะคะ มาแกะดูกันค่ะ ค่ะ อันนี้มีให้ที่แยกไข่แดงไข่ขาวมาด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหัวตะกร้อค่ะ ให้มา4อันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องตีไข่นะคะ ส่วนอันนี้เป็นคู่มือการใช้งานค่ะ นี่ค่ะ น่าจะเสียบลงไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสียบลงไปให้ดังคลิกนะคะ เดี๋ยวไปจะลองเสียบไฟดูค่ะ ก็โอเคนะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ นี่ค่ะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะอันนี้ แล้วก็มาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นชิ้นนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นโลชั่นของวาสลีนนะคะ เป็นขนาด 110 มิลลิลิตรค่ะ ค่ะ ขวดกำลังดีเลยนะคะ เอาไว้พกพาก็สะดวกค่ะ มีครีมเป็นของแถมมาให้อีก2ซองด้วยนะคะ ลองแกะดูค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นโลชั่นแบบนี้นะคะ กลิ่นก็หอมดีด้วยค่ะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับของที่ปอยสั่งซื้อมาในรอบนี้ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ